ถึงไหนแล้วนะนี่โอ้โห ค้ำหน้าต่างไปแบบนี้ <laughs> โล่งๆเลยเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ก็ ไปเรื่อยๆนะครับผม หลังจากทานกาแฟเสร็จผมก็มานอนแป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อง่วงมากครับผม <laughs> กาแฟทำงานครับผมง่วงเลยฮะ
แปลแล้วง่วงเลย
ใช่ครับผม นี่ก็เดี๋ยวปล่อยพี่เอกเขาทำคลิปไปนะครับผมก็ไม่รบกวนพี่เอกนะ วันนี้ก็คลิปสนุกนะพี่เอกนะเพื่อนๆก็ไปติดตามช่อง EAKBM ได้นะครับผมเพื่อน นี่ ใช้การได้จริงๆครับอ้อสบาย โอ้โล่งสบายเลยครับผม นี่ โอ้โห ก็ตอนนี้พี่เอกก็ ลงถุงหมดแล้วนะเพื่อน นี่แป๊บเดียวนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกก็จะเคลียร์ ลานอะไรต่างๆเนาะ ก็จะลานนี่เอาไว้แคมปิ้งเหรอพี่เอก
ครับผม
สิ้นปีเนาะ
ครับถ้าพี่หนุ่มมานะ
สิ้น อ่าสิ้นปีนี้เพื่อนๆถ้าใคร มาทางเหนือก็มาหาพวกเราได้นะ ที่บ้านกลางน้ำนะเพื่อนนะ กับบรรยากาศแบบคือน้ำทั้งหมดเลยนะเพื่อน อยู่ในน้ำแบบนี้เย็นๆเลยนะ บางครั้งก็อาจจะมีงูเหลือมมาด้วยนะ
เออ
<laughs> มีไหมเอก
เออมีมีก่ะ
มีเนี่ยวันนั้นน้องชินเจองูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เออ
ตายแล้วนะ
ใช่
ถ้ามันเลื้อยขึ้นมานี่นี่ยุ่งเลยนะ เนี่ยเพื่อนงูเหลือมขึ้นมานอน <laughs> เรานอนตอนกลางคืนเนี่ยมันมันขึ้นมานอนกับเราเนี่ยโอ้โห เนี่ยคือตรงนี้แบบห้องนอนที่ผมสร้างเลยนะ เนี่ยโอ้ตอนนี้แบบมีข้าวของเยอะพลุงพลัง <laughs> พลุงพลังหมดละ นี่โอ้โหอยู่ได้จริงๆครับผม อยู่ได้เลย อันนี้ครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นยามเย็นแล้วนะครับผมวันนี้พี่เอกก็จะทำอาหารนะครับ
เดี๋ยวจะทำอาหารเลี้ยงพี่หนุ่มนะ
เป็น เป็นปลา ปลาบูใช่ไหมพี่เอก
ใช่ครับผมแกงปลาบูพี่หนุ่ม
อ่าแกงปลาบูนะครับแล้วก็หุงข้าว พี่เอกจะโชว์ฝีมือนานแล้วครับไม่ได้กินฝีมือพี่เอกนะ ก็พี่เอกว่าเดี๋ยวให้พี่หนุ่มลองพายเรือดูนะครับแล้วก็ ลองไปเที่ยวดูว่ามัน มีอะไรบ้างนะ นี่เดี๋ยวผมจะพายเรือไป ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ก็จะถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆได้ชม ที่บ้าน ริมน้ำแฝดนะครับผม หรือว่าบ้านแฝดริมน้ำ โอ้ นี่ครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับผม พอผมไม่ได้มานานนะผมก็เลยแบบอยากจะไป ถ่ายให้เพื่อนๆดู โอ้โห สวยมากครับผม อืม นี่โอ้โห บรรยากาศได้นะ ตอนนี้อยู่ใต้น้ำแล้ว ทุกอย่างครับผม นี่น้ำขึ้นสูงมาก วันนี้ก็นะครับอากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะครับเพื่อนๆว่า มีแบบฝนตกด้วยนะเมื่อคืน นี่ครับผมก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับนี่เป็นบ้านน้อง Bangwhan นะครับ แต่ตอนนี้ก็ น้องเขาไม่ได้เข้ามาถ่ายข้างในนะ ส่วนใหญ่ก็ เนี่ย เป็นบ้านอันนี้เป็นห้องครัวนะ เนี่ยอยู่ใต้น้ำอยู่นะครับผม ก็ นี่เป็นบ้าน แฝดนะครับโอ้บรรยากาศสวยงามครับผม สวยงามมากนี่ นี่พี่เอกก็ทำอาหารอยู่นะครับเดี๋ยวเรา ลองไปสำรวจว่าพี่เอกทำกับดักไว้นะพี่เอกว่าเดี๋ยวให้ผมลองไปสำรวจข้างในนู้นนะว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผม
ลวดไอ้เก็บกู้แล้วนะพี่หนุ่ม
เป็นอะไรนะพี่เอก
เป็นเบ็ดปลาไหลครับ
เบ็ดปลาไหลใช่ไหมฮะ
แล้วก็ลวดไอ้ลวดว่ะแล้วก็ไอ้ ให้พี่หนุ่มเก็บกู้มาเลย
อ๋อ
ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ๋อครับผมได้เลยครับผมอ่าเดี๋ยวผมไป ลองดูว่าพี่เอกดักไว้นะจะได้หรือเปล่านะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูกับดักที่พี่เอกใส่ไว้เนาะ
พี่หนุ่ม
ว่าจะได้
พูดได้คุย
ปลาไหลไหมนะ
ที่เหนือคนเรานะครับก็ได้คุยกับพี่หนุ่ม
นี่ หนึ่งอันอยู่ตรงนี้นะครับผม
นอนนะครับไม่ลงคลิปเลยนะครับก็
น่าจะใช่นะ
บอกว่า
ดูได้ปลาไหลหรือเปล่า
บ้านใหม่นะครับผม
โอ้
แล้วก็
ไม่ได้ครับผม
ทีนี้ไปหรือว่า
นี่
บ้านแกเสร็จแกก็จะเริ่มทำคลิปนะครับ วันนี้ คือวันนี้พี่หนุ่มก็ ทานอาหารทานอาหารเนาะทานอาหารร่วม นะครับเราไปทาน น้ำกันนะครับก็ น่าจะพรุ่งนี้
ไหนเอ่ย
พี่หนุ่มก็จะ
<laughs> นี่ครับผม เข้าไปในป่า เอกว่าใส่ไว้ตรงแถวนั้นแหละ ได้หรือเปล่าเนาะ
แล้วก็มา รับรองว่า
อยู่ไหนเนี่ย
วันนี้อร่อยแน่นอนนะครับผม แกงส้ม สูตรทางเหนือเรานะครับผม
โอ้เพื่อนนกครับผม
อร่อยเด็ดแน่นอนครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมติดตาม EAKBM ต่อไปนะครับผม
นี่
ฝากเป็นกำลังใจให้ EAKBM ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆดูถึงตอนนี้นะครับเนาะ
น่าจะขึ้นนอนครับผม
ก็
นกน่าจะขึ้นนอนตรงนี้ครับผมเพื่อน
ขอบคุณมาก เพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาดู
นั่น
ตอนนี้นะครับโอ้
นกกระปูดครับผม
ผมก็ ตั้งใจนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม ก็จะมีมุมกล้อง
นั่นนั่นนั่น
นะครับกล้องให้อย่าง
นกกระปูดครับ
ไม่ให้มันมันจำเจเนาะ
นี่ครับผม พี่เอกว่า ใส่กับดักทิ้งไว้เนาะ เป็นปลาไหลนะไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า อ๋อไม่ได้นะนี่ เหยื่อยังมีเหมือนเดิม นั่นอีกอันนึง โอ้สามอันอยู่นี่หมดเลย น่าจะไม่ได้ครับไม่ตุงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นี่ไส้เดือนก็มีเหมือนเดิม นี่ตัวนึง อืม ถ้าได้นี่มันจะมีนะเพื่อนนะ เนี่ยแต่ไม่ได้เนาะเนี่ย ก็เก็บให้พี่เอกแล้วกัน
มีร่องรอยการกินไหมพี่หนุ่ม
ไม่มีแล้วครับพี่เอก
น่าจะมากินมาคืนพี่อีกแล้ว
เนี่ยไส้เดือนยังเหลือเหมือนเดิม อุ้ย ปกตินะครับแถวนี้นี่แบบ ปลาไหลจะเยอะนะ ถ้ามันแบบ นี่นะโคลนๆแบบนี้นะ เนี่ย อุ้ย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกินข้าวกับพี่เอกด้วยกันครับ โอเคครับผมก็หลังจากที่ไปดู กับดักพี่เอกก็ไม่ได้ปลาเลยนะครับผมไม่ได้ปลาไหลเนาะ ไม่เป็นไรครับวันนี้พี่เอกก็ มีอาหารนะครับเย็นนี้เดี๋ยวเราจะไปทานด้วยกันเป็นปลาบูนะครับสองตัว ที่เราเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแรกนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูว่าพี่เอก ทำเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทานข้าวเย็นด้วยกันครับ โอ้บรรยากาศเย็นนี้แบบมืดๆหน่อยนะวันนี้นะเพื่อนนะเนี่ย ฟ้าไม่เปิดเลยครับ ตอนนี้ก็ ห้าโมงหกโมงแล้วมั้งพี่เอกเราทานตรงนี้เลยเหรอ
อ่า
หา ทานตรงร้านเนาะ
ครับผม
โอ้โห ชมสวนผักไปด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆโอ้ นี่ ทำข้าวอร่อยๆนะครับผม โอ้หอมมากครับผม จอดเรือตรงนี้นะครับ เอาครับผม โอ้โห
มาเลยพี่หนุ่ม
เอาพี่เอกเอาข้าวไปก่อนนะครับผม ก็ตามด้วย โอ้โหไปได้ก่อนเนี่ยไม่ได้ค่ะ
มาตักตักแล้วพี่หนุ่ม
ฮะ
ตักเอา
ตักเอาเนาะ
ครับผม
มา โอ้โห
สองจานเลยครับผม ให้พี่หนุ่มกินแบบอร่อยอร่อยให้อิ่มๆมาเลยครับผมื
อ ม นี่ครับ นี่แกงแกงอะไร
แกงส้มครับ
แกงส้ม
สูตร EAKBM ครับผม
โอ้เพื่อนๆอยากจะรู้สูตรก็ต้อง ไปติดตามพี่เอกได้นะครับผมเพื่อน คือแบบ เนื้อปลาเขาแบบขาวเนาะพี่เอกเนาะ
อืม ปลาสดๆอะพี่หนุ่มปลาบูมันอร่อยแล้วไง
อืม ทานแบบจุใจเลยนะครับผม
อ่าใช่ครับผม
สุดๆน้ำมันนี่เนี่ยน่าจะ
น้ำมันร้ายนะผมว่านะแบบนี้ จี๊ดจ๊าดแบบหนุ่ม YNP อ่ะ
<laughs> นี่ครับผม มา
มาครับผมมา
เฮ้ย ไปแล้วครับพี่เอกโอ้โหเดี๋ยวไปชมกันบรรยากาศ
เอาช้อนช้อนส้อมเลยนะพี่หนุ่ม
ครับผมได้ครับผม ว้าว <laughs> ตรงนี้เราก็ใช้ลานตรงนี้เลยนะครับผมเมื่อกี้เราก็ ปลูกอะไรตรงนี้นะครับ นี่ก็พี่เอกก็จะใช้ลานตรงนี้ในการทานข้าวด้วยกัน เย็นวันนี้นะครับ นี่ โอ้โห ผมนั่งตรงนี้แล้วกันนะครับผม
เอาเลย
มาพี่เอกเนาะ
ครับ
แล้วก็สามารถชมบรรยากาศนะครับ
ยามเย็นเนาะบ้านริมน้ำ
ยามเย็นโอ้โห อีกหน่อยนะครับ ผักอะไรต่างๆขึ้นนี่แบบ มันจะล้อมรอบด้วยผักผลไม้โอ้โห พี่เอกนี่ ออกแบบได้สวยงามมากครับผม แล้วก็เพื่อนๆอยากจะมานอนแคมป์กับพี่เอกก็ได้นะครับผมสิ้นปีแต่ผมไม่ได้มานะ ไหนโอ้โห
ทานเลยครับพี่หนุ่ม
น่าทานมากๆครับผมปลาบูสดๆนี่ ผมขอทานแล้วนะครับผมเพื่อน <laughs> นี่ครับผมช้อนพี่เอกก็คือพี่เอกถ่ายคลิปมันคนเดียวนานนะครับก็มีแต่ของพี่เอกเนาะผมก็จะขอใช้อนุญาตใช้แบบ
ใช้ส้มนะพี่หนุ่มเอาส้มก็ได้นะ
ปาก ปากก็ได้ครับผม
ส้มตักข้าวแต่ป้าก็ไม่ทิบน้ำอ่ะ
เออไม่เป็นไรพี่นี่แหละ เนี่ยผมเออดูดูเนื้อ ดูเนื้อปลาครับผม เออ เนี่ยฮะ โอ้โห สุดๆนะเพื่อนนี่ เดี๋ยวทานกับพี่เอกครับผม <laughs> เอาเลยพี่เอกลองทานให้ดูหน่อยฮะ เป็นยังไงบ้าง ก็นานแล้วนะไม่ได้กินข้าวกับพี่เอกนะฮะ
วันนี้ไม่มีช้อนกลางนะครับผมว่าไม่มีแบบเป็นเป็นการเซอร์ไพรส์นะเพื่อน
ก็ เซอร์ไพรส์จริงๆเนาะ
ใช่ครับผมเซอร์ไพรส์แล้วไม่ได้มีช้อนกลางไม่มีช้อนเผื่อพี่หนุ่มนะครับเอาพี่หนุ่มเอาส้อมไปผมเอาช้อนนี้
<laughs> เอาเลยลองพี่เอก
ขออนุญาตทานข้าวร่วมกันนะครับผม
อืม
ขอชิมน้ำก่อนนะพี่หนุ่มนะ
เป็นไงฮะ
เมนูนี้เพื่อนๆไม่เคยทานแน่นอน ก็ฝากเข้าไปดู ที่ EAKBM ได้นะครับผม
อืมส่วน
ลองทานดูได้ครับเราลองทำทานดูได้เนาะ
อืมครับผม เนื้อปลาบูแน่นๆนะครับผม เป็นไงลองทานเนื้อหน่อยฮะเนื้อปลาครับผม
นี่นะพี่หนุ่มขออนุญาตใช้มือนะครับ
อืม คือขนาด
เนื้อเขาละเอียดมากพี่หนุ่ม ขาวๆอ่ะ
อืมพี่เอกชอบเขาอะไรขาวๆไหมฮะ
เนื้อปลาขาวๆอ่ะ
<laughs>
หนุ่มจะกินครัวซองไหม
กินกับนมข้นหวานตามมะลิ
ครัว ครัวซองอย่างเงี้ยพวกมันบดอย่างเงี้ย มันที่เราเผาอย่างเงี้ย
อืม พรุ่งนี้เช้าดิ <laughs> พี่เอกกินนมน้ำไหม
อืม นมน้ำนมน้ำ
<laughs> นมนะนมนะ
มาครับผม
เอาเลยครับมาหาด้วยกันครับ
อ้าว มาครับเพื่อนๆใช้แบบแกแบบ
ดูครับผม อี
ส่วนตัวแล้วนะครับผม
นี่ผม อือหือ กินน้ำหน่อยอืมน้ำเขาร้าย
หอมหัวใหญ่ก็อร่อยนะหนุ่มนะ
อือหือ
อือหือจะ
นานแล้วไม่ได้กินข้าวกับพี่เอกนะ
นะ
วันนี้ขอ
สดกันคล่องคลอนะหนุ่มนะ
ซดแบบ ช้อนแบบใหญ่ๆ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่า
<laughs> ใจซ่อนซ่อมก็ได้พี่หนุ่ม
<laughs> อืมเป็นปากเป็นคำ
อืม
อร่อยมาก สุดยอด
นี่
ปลาสดๆจากแม่น้ำ
ก็บรรยากาศที่บ้านริมน้ำเนาะครับผมบ้านกลางน้ำของเรานะครับเนาะ สุดยอดครับผมเพื่อนๆยามเย็นนะครับผม
ยามเย็นด้วย
นี่ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม นี่ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นบ้านริมน้ำบ่อยๆก็มาหา EAKBM ได้นะครับผม <laughs> อ่าใช่ครับผม
<laughs> บอกพี่หนุ่มได้เนาะ
มาเยี่ยมมาเยี่ยมพี่เอกบ่อยๆนะพี่หนุ่มอย่างเงี้ย
ก็จะสิ้นปีแล้วนะพี่เอกนะ
งั้นพี่หนุ่มน่าจะเข้าได้เข้ามาที่บ้านหมู่บ้านเราก็เสาร์อาทิตย์นะครับผมเนาะ
ไวมากเลย ใช่ครับ
วันนี้พี่หนุ่มก็เข้าโบสถ์อยู่ไหม
ครับ
ตอนเช้าอ๋อ
ก็เที่ยงว่างก็โทรหาพี่เอก
อืม
แล้วพี่เอกว่างไหมอยู่ไหน นึกว่าพี่เอกติดโออีกแล้วนะครับส่วนใหญ่พี่เอก
วันอาทิตย์ไม่มีพี่หนุ่มวันอาทิตย์พี่เอกก็จะมาทำคลิปเลย
อ๋อ อ๋อต่อไปถ้าผมแวะมาวันอาทิตย์เนาะ
ถ้าเป็นวัน เออวันอาทิตย์นี่สบายเลย
ช่วงบ่ายมามาเจอพี่เอกดิ
อ่าอ่าได้ครับผม
แล้วก็ฝากไปดูช่องอ่าพี่เอกด้วยนะครับผมเพื่อนแล้วก็ช่องผมด้วยเนาะ
นี่ นี่ครับผม
ช่องผมก็มีการสร้างบ้านใหม่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมย้ายไปอยู่ที่นู่นเนี่ยก็จะลงคลิปแน่นอนแต่ช่วงนี้ก็นี้แหละครับอาจจะ
อืม มีแต่บ้านเนาะ
ใช่
ก็มีรีแลกก็มาที่นี่อีกนิดนึงนะครับผมแล้วพี่หนุ่มมีธุระอะไรวันนี้พาเด็กมาฉีดวัคซีนเหรอ
ใช่ครับลูกๆจะต้องฉีดวัคซีน
อ๋อ
ก็ ภรรยาก็จะ คริสต์มาสด้วยเนาะ
เออจริง
ใช่ก็จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสอืม
แล้วคริสต์มาสปีนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่นี่ครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้ามา
อ๋อโอเคนะครับผมอาทิตย์หน้าพี่หนุ่มก็จะมาอีกนะครับ
จะอ่าใช่ใช่ที่น่าอยู่ยังอยู่
ใช่ ใช่ครับผมแต่คงไม่เจอพี่เอกเนาะ
ทำไมอ่ะ
กับพี่เอกก็จะไปแม่กวงอุดมธาราครับ
เอา พลาดเลยนึกว่าจะได้กินปลาสดๆอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> อ่า
พี่เอกก็กลับมาวันอาทิตย์ดิ
ใช่ครับผมกลับมาวันอาทิตย์ครับ
มาทำปลาให้ผมกินวันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันอาทิตย์เดี๋ยวไปเยี่ยมที่โบสถ์นั่นน่ะเออเขามีวันไหนวันเสาร์
เสาร์อาทิตย์
อ๋อ
คริสต์มาส
อื
อืม
อ
สุดยอด
ทานด้วยกันครับเพื่อน
มาครับผมอื้อหือ
ใหญ่ๆเลย
แกงปลามันจะสู้มันบดหรือว่าครัวซองได้ไงครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวพี่เอกทานข้าวก่อนนะครับ บรรยากาศที่บ้านริมน้ำของเรานะครับผม ก็บ้านน้องๆ Bangwhan ก็ท่วมเหมือนกันนะครับผม ไม่รอดเหมือนกันนะครับ อืม